นะฮะตอนนี้ก็มาที่เทศบาลกุดเรือคำนะทุกคนนะมายกเต็นท์นั่นเองนะฮะ นะได้รับความอนุเคราะห์นะจากเสียบอยนะนำรถมาใช้งานนะทุกคน
สบายครับ เรามาเอาเต็นท์นะครับเนาะ
อันนี้คือหลังที่สองแล้วเนาะ
ใช่ครับหลังที่สองทั้งหมดจะได้หยุด8หลัง
8 หลัง
8หลังวันนี้นะ
โอ้
วันนี้เราจะขนไปทั้งหมด30หลัง
30 หลัง
30ครับฟังไม่ผิดครับคือ30 <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปเอาอยู่เทศบาลไอ้คูสคามอีก
อ๋อคูสะคามอีก
คูสคาม อันนี้ตำบล
อ๋ออันนี้คือตำบลกุดเรือคำที่เราอยู่นะฮะ
กุดเรือคำ กุดเรือคำใช่ครับผม
แล้วเราก็จะไปยืมที่
เทศบาลคูสคาม
คูสะคามอีก
ครับผม แต่ถ้าคูสคามยังไม่พอเราก็ไปอีก
ครับ ครับ
อินแปลง
เทศบาลอินแปลงต่ออีก
อินแปลงอีก ทั้งสามแต่ถ้ายังไม่ครบทั้ง30เต็นท์เราก็จะไปหายืมตามกองทุนหมู่บ้าน
อ่า โอ้นะฮะ
ไปเสริม เพราะว่าพี่อนุวัฒน์สั่งไว้ว่าให้เอาสัก30 ทีแรก
ประมาณ 30
แรกคุยกับผม20คิดไปคิดมาเอา30ไว้ก่อน
30 ดีกว่า
เกินไว้ดีกว่าไม่พอ
นะฮะ ครับผม
ครับ
นะเพราะว่ามีทั้งส่วนของประรำพิธีนะฮะ
ใช่ครับผม
มีส่วนทั้งนั่งพักนะฮะมีส่วนของเขาเรียกโรงทานนะฮะคือมีหลายส่วนเนาะนะต้องใช้นะฮะทุกคน
ครับ ครับผม มีหลายส่วน เตรียมไว้เลย30
นะฮะครับ
เกินดีกว่าขาด
เหลือดีกว่าค่ะ
เหลือดีกว่าขาด
เราจะเอาอะไรขึ้นก่อนครับ
เรายกก่อนเราก็ไป อ้าวสวัสดีครับท่านผอ.ทำอะไรครับนี่
อ๋อ พักเบรก
มาพักเบรกวะครับนี่
เราส่วนไหนขึ้นก่อนตะกี้เราก็ลืม
เอาขาใหญ่ขึ้นก่อนครับ
ขาใหญ่
ครับ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาขาใหญ่ขึ้นก่อน
สวัสดีค่ะ
นะงั้นก็
สวัสดีค่ะ
พี่อนุวัฒน์ขึ้นก่อนขาใหญ่ขาใหญ่
ขาใหญ่เหรอ
ขาใหญ่ขาใหญ่
เข้าใจเล่นนะ
เข้าใจเล่นนะเสือ ขาใหญ่ เป็นที่สองขึ้นรถนะคะป้า
โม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 
เออ
กระดาว
เหมือนอยู่ทางไอ้โม่โน่
โอ้ใจเย็นใจเย็นคุยค่อยคุยกันนะคุยกันให้รู้เรื่องนะ
เสือบอกว่าทำไมร้อนก็บอกว่าไม่เอาถุงมือมาหนู
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เราจะต้องไปขนเต็นท์นะครับอยู่ที่เทศบาล
อย่านะเดี๋ยวสีรถเขาจะหลอกก็ทำสีใหม่ทั้งคันนะ
โอ้อันนี้รถขนของ
บอกว่าวันนี้ใครที่จะมาขนของ
เออ
ไม่ใช่รถผมนะ
ไม่ใช่รถ ต่อไปเอาอะไรขึ้น อันนี้ใช่ไหม
เอาอันยาวๆนะ
อันไหน อันไหนเรียบร้อย อะไรโค้งก่อนเนาะ
เล็กโค้งขึ้นก่อน
โค้งขึ้นเอาขึ้นแล้วเอาเต็นท์ไปทับ
อ่ะเล็กโค้งก่อน
โค้ง
มันต้องมีทักษะในการวางใช่ไหม
อย่างนั้นจะไปไม่หมด
บอกข้างในเขาหรือยังไอ้เสียบอย
ฮะ
บอกข้างในเขายัง
เอาได้เลย
เออก็บอกเขาก่อนเลย
นี่
หนึ่งนะคะหนึ่งหลังเดี๋ยวเราไปด้านหลังอีกนะคะ
ข้างหลังครับ ด้านหลัง
ได้ เราเดินไปทางนี้ได้ไหม
ได้ไปดิ
ไปด้านหลังนะฮะเพราะว่าเราเอารถมายก2คันใช่ไหมฮะ
อ่ะไป สาม
โอ้เอารถมายก3คันนะฮะ
เลยนะ
นี่อยู่ตรงนี้
โอ้
มีตั้งหลายลัง
โอ้มีตั้งหลายลังเลย
แม่น
เอาเดินหมกเลย เลย
เดินหน้าไปอีกหน่อย
เดี๋ยวเดินแป๊บนึง
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
นะอย่าลืมเทคนิคการยกนะครับผมขาใหญ่ขึ้นก่อนนะฮะ สอง
โอ้
ขาใหญ่ขึ้นก่อนขาใหญ่กว่าระหว่างบอสกับพี่อนวัฒน์
ใคร อ๋อพี่นวัดกับบอส
บอสขาใหญ่กว่า
ใครใหญ่กว่า
มองเห็นแต่ไกลเลยนะฮะว่าใครนะฮะ
ขาใหญ่ เออใช่ใช่
เออแมนแมนแมน
แมนแมน
หันตูดหันตูดเข้าใหม่
หันตูดหันตูด
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
หันตูดเลย
หันตูดใหม่หันตูดใหม่
ไป
มา
เอาลุงวางขากล้องล่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้เอามา
ไป
นะหันตูดใหม่นะฮะ
ไอ้เตะบอลมาไหม
นู้นจอดก่อนนู้นจอด
โลจอดก่อน ไอ้เตะบอลมาก่อน
เดี๋ยวบอยก่อน
เจ้ากี่หลังอ่ะ
ได้ครับ
คันหนึ่งบรรทุกได้กี่หลังเนาะ2หลังได้มั้ง
ให้รถออกก่อน
นะเสื้อบอสนี่มองเห็นโอ้โห
ไม่ต้องกลัวครับเราไม่ต้องกลัวรถชนครับเพราะว่าเรา
<laughs> มองเห็นแต่ไกลเลยนะฮะเสื้อบอสของเรานะฮะ <laughs>
อ้าว ต่อมา
นะเรียกได้ว่าเป็น โกดังเก็บเต็นท์โดยเฉพาะนะฮะ เยอะมากเนาะนะฮะไม่ต่ำกว่า20นะฮะ ประมาณ20นะฮะ
ครับน้ำดื่มครับน้ำดื่มบอย น้ำดื่มเติมพลังก่อนครับ นี่อย่ารอ
น้ำดื่มออกมาก่อนเอ้าตัวนี้ขึ้นน้ำดื่มออก
เอาที่หลังให้ดู
เขาจะมีเทคนิคการยกนะพี่
คันนี้ใส่สองหลังใส่เดบอยอีกหลังนึง เดี๋ยวพอฟื้นมาอีกสามหลัง
นะเดี๋ยวพี่เสือตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ FC
ไม่ได้หรอกไม่ได้แค่สองหลังก่อน พี่ให้แค่นี้มันได้แค่นี้แหละ
เอาขาไปก่อน
2 4 6 2ขา
อันนี้สี่ตัวหลังละสอง อันนี้สี่ตัว สี่หรือหก
สี่สองหลัง
ว่ามันมีตัวกลาง
ตัวกลางอยู่ กลางซ้าย ไม่ได้ ได้ แล้วก็เอาเข้าไป ครับหน้าไปใช่ครับ เดียว ขาไม่ได้ลูก
ขาสอง
ขาที่สอง
เดี๋ยว
สามสอง
ตัวนี้ 1 2 3 4 8
แปด ไม่เป็นไรไม่ป้าจะเอาเข้าไปทำคนไป
เอาไปครับ
คนไปทำหน้าไป
ใจเย็นนะใจ
ครับ
ไปจากหลังอ่ะต้อย ทั้งเบิดจากหลังก่อน
แปดครับ
ทั้งเบิดนะ
แปด แม่ครับที่เอาแค่ในเทศบาล
เหล็กกลางเหล็กกลาง
กลางกลาง
กลางสี่ตัว
ตัวนี้แปด
ขาครบแล้ว12 โอเคขาครบ
จอด จอดก่อน เอารถผมไปก่อน รถจะบอลได้ครับ
ได้ไหม ได้ตรงนี้ ได้เนาะ หนูเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาผ้าขึ้นไป
นี่ได้แล้วได้แล้ว
เอาผ้า งานไม่ใหญ่แน่เลย ครับดี อ้าว นะฮะบรรทุกขึ้นรถ นะของคุณลุงนะฮะที่บ่าวนุขับมาแล้วนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็น นะรถเสียบอยนะมาใส่อีกหลังหนึ่งเนาะนะครับ หนึ่งคันเราจะบรรทุก นะเหล็กเอ้ยไม่ใช่อะไรเต็นท์นะไปสองหลังนะครับผม นะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะอย่าลืมดูคลิปอื่นๆย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม เสือพาไปสวัสดีครับ